ครับวันนี้เรามาอยู่กับ
บอกชื่อก่อนสิ
สวัสดีครับผมชื่อนัทนะครับ ช่องนัทพลนะครับ อันนี้เราจะมาเล่นเกมไพ่เก้าเกมสี่คูณร้อยนะครับ จากนั้นเราไปหมุนก่อนนะครับ โอเค จากที่เราหมุนเรามีแขกรับเชิญครับ ชื่อว่า
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ชื่อว่าต้านะครับ เขาดูการ์ตูนอยู่ครับ ตอนนี้ผมได้ตังค์ประมาณสักห้าพันนะครับ ไปเล่นกันเลย
เหนียว
ห้าพันล้าน
เหนียว
และแอดก็
เอิญอย่ารบกวน
ไปเล่นนะครับ ไปเลยนี่ตัวผมนะครับเจ๊หนึ่งนะครับ ผมก็รอไปก่อนนะครับ ตอนนี้ นี่เลย ตอนนี
แล้วตอนห้มัก
ผมไม่ผ่านไปก่อนครับ ผมชนะครับ เย้ ผมชนะครับ มันไงครับ เก่งไหมครับ ผมรู้ทุกอย่าง ยกเว้น อะไรครับ ผมรู้ทุกอย่าง ผมรู้ทุกอย่าง
อู้ไม่ต้องรู้ได้ไงแค่แล้ว
ผมรู้ทุกอย่าง ตอนนี้หนึ่งนาทีแล้วนะครับ
ตอนนี้หนู
ตอนนี้
มาได้
เฮ้ยทำไมนะต้องอัดคลิปอยู่ต้องพูดเบาๆ
รู้ ตอนนี้คุณผ่านแล้วครับ
มันดูนะ
ตอนนี้คุณแปดแล้วครับ ตอนนี้ผมแปดนะครับ เสมอกันนะครับ ไม่มีใครกินได้เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้อง นี่คนนี้ชื่อว่าอะไรครับ ส่งขี้ไปให้มันนะครับ ตอนนี้เอนะครับ ตอนนี้ผมขอซื้อไอ้นี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมขอซื้อก่อนนะครับ ว่าทำไมผมต้องผ่านนะครับ ผมชนะนะครับพี่น้อง ตอนนี้ ผมคิดว่ามันชนะนะครับ ผมคิดว่าผมต้องผ่านไปเลยนะครับ ผมบอกตอนนี้ว่าเจ็ดกันหมดเลย แต่ผมใหญ่ที่สุดเลย
เมื่อคนนั้นเพื่อนเราเนี่ย
บอกตอนนี้จะซ้ำตาเลยนะครับ
เฮ้ย
บอกตอนนี้คิดว่าหมดไปเลย
แต่มานี่ เร็ว
ขอบอกตอนนี้ว่ามันได้นะครับ
ทำไม่ให้ อ๋อ
ตอนนี้ มีคนเริ่มเข้ามาเล่นเยอะๆเยอะๆแล้วนะครับ ตอนนี้เออผมเจ็ดแต้มนะครับ เห็นยังครับ อืม อยู่นะ ผ่านไปเลยนะครับ นี่เลยผ่านไหมครับ หรือหมอบครับ เอาสู้ผมหมอบครับ อย่าหมอบนะครับ สู้ไปเลย โจโจ
ต้องพูดมันมีสาระด้วย
ฮะ
พูดมันมีสาระด้วย
ตอนนี้ผมห้าแต้มนะครับ
พูดดังๆหน่อย
ฮะ
ผู้ชมเขาไม่ได้ยินพูดดังๆ
ตอนนี้ผมห้าแต้มนะครับ มีคนเกแล้วนะครับ เรามาดูไพ่เขา เขาจะเปิดกันไหมครับ ไม่เปิดครับ เขาคนแย่มาก ตอนนี้เรามาดูกัน ว่าผมจะดวงดีแค่ไหน ผมไม่ดวงดีเลยนะครับ ผมส่งแต้มครับ ขอมอบนะครับ
ปัตตปัตตขอกา
ตอ น ขอมอบครับ
เนี่ย
ขอมอบครับ รับตังค์กันครับ รับตังค์ครับ
แต่ก็เริ่มจะใกล้ออกข้าคนมาเนี่ย
ได้ประมาณสักสองพันครับ บอก ตอนนี้ผมผมได้นี่นะครับเจ็ดแต้ม ผ่านไปเลย
ตอนนี้เริ่มรัวแล้ว
ผ่านนะครับ ผม สู้ก็ได้ครับ ผมก็สู้ได้ครับ
แล้วแล้วอะไรอีกแล้วอ่ะ
สู้ได้ครับ หมอบได้ครับ ตอน เลี้ยงนะครับ เขาเลี้ยง นี่สามแต้มครับ
ตั้งกล่องกำได้เต็ดก่อน
ผมสี่แต้มครับ
แล้ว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 ไอรอนแมนมาบุก บ้านหนู
หนูก็อยากซื้ออาวุธสิ
ต้องทำนี่เสร็จแล้วตามมาเนี่ยนะ นั่นไอไอโอ จริงมาก
ตอนนี้ผมเก้าแต้มครับ อ่ามีคนเซียนนะครับ
จริงมากเลย
ต้าต้าห้านาที
เล่นไปเล่นไป
ห้านาทีแล้ว
ทำไปเรื่อย
ผมบอดนะครับ ขัดคิงอีกตัวเดียว ผมก็จะตองครับ ตองคิงนะครับ ไม่ตองอะไรหรอกครับ ผมขอเออ หมอบประกันครับ
ต้องกอดให้ครบก่อน
ได้หนึ่งพันครับ เปิดนั้นดูหน่อยครับ ไม่เปิดหรอกครับ ได้เลย รอรอเขาแจกครับ
โอ้
หนึ่งแต้มครับ
หลังคานี่ลูกแพง ก็ต้องโค้งก็ไปก็บันไดชั้นสอง
เขาอะไรครับ เท่าไหร่ครับ เจ็ดแต้มเหรอ โอ้โห ไม่น่าหมอบเลยครับ ตอนนี้ผมเสียแล้วนะครับ
ทำยังไม่ได้อีก
เกมไหมครับ อ่ะผมขอเกมไปอีกนะครับ อ่ะผมขอเกมไปอีกนะครับ สอนให้รู้ว่า
ผมเล่นมาตั้งเยอะแยะ
นิทานนี้สอนให้รู้ว่า คนดีต้องได้ดี คนชั่วต้องได้ร้าย ครับ คุณต้าเล่นเกมบุกพิลานอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วตัวใหม่อ่ะ เก่า อืม
ทำตั้งแต่เช้า
ครับ
ตัวเนี้ยเดี๋ยวตัวเก่ามาไหน
นี่เลย
ใช่ที่ได้มันมานานแล้ว
มีคนเข้ามาแล้วครับเข้าครับ
เรียกมาตู้อื่นไม่ออกเลย
ได้
โอ้เยอะมาก
อืม
ทำไมสามมันไม่ทำไมสามมันไม่มาครับ เรารอไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านไป
ตาได้จริง
เอาเก้าแต้มผมเจ็ด
ผมตามคนดักอย่างนี้
นะครับ อ๋อเจ็ดหกเจ็ดแปดเก้า เจ็ดอีกแล้วครับ ตอนนี้ผมน่าจะดวงดี เรามาดูกัน เข้าดวงดีนะครับ เขาเก้าแต้ม นี่เลย ผมเสีย เจไปเลยครับ หมอบไหมครับ สู้ไปเลยครับ สู้เลยครับ สู้เลยครับ สู้ครับ สู้สู้เลยครับ บอก ตอนนี้ผมจะแต้ม
ไม่รู้ มันลงทุน
ผมกำ กาวแต่งแบบ ผมบอกเลย
โอ้ย ตัวสั่นเลย
ฮะ
เล่นให้แพ้ไปจะได้จบเกม
ให้ตามหมดเลย ไม่ ไม่ได้ ของมาหนิง
เล่นให้ทำให้แพ้
ของมาหนิง ผมขอส่งอะไร นะครับ ฮ่า ผมบอดครับ
การลงทุนมีความเสี่ยงนะ
ผมบอก ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม ไม่ยอม ไม่ยอม เปิดไพ่นะครับ
ตัวมันบอกอย่างนี้ด้วย เออ
ผมใส่แต้มหมอบไปนะครับ
เออ
แล้วตัวเองไป
ไพ่เน่าอีกแล้วอ่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยงนะ
อยากได้หมวกที่หมวกเอง ไม่หมวกเองละ
ไพ่เน่าอีกแล้วอ่ะ
เป็นก่อน เดี๋ยวไล่ก่อน
รอเขากันนะครับ นี่เลยเขาจะสู้ไหมครับ มีคนชนะครับ ใส่ยับ
ร้อยเลย
ในโพครับ ทำไมคิงมันไม่มาอีกตัวครับ
อยากดูอะไร อืม เปลี่ยนปูอ่ะ
กล้ากล้าหน่อยดิน้อง
ปูแต่อะไร เฮ้ยไม่ตายอ่ะ
ผมสี่แต้ม นะครับ หมอบนะครับ
พอหรือยังเนี่ย
พอแล้วกดตรงไหน